สวัสดีค่ะสุกี้นะคะ sales consultant Subaru พระรามสองค่ะ เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ The All New Subaru Forester สองจุดห้า ไอ เอส อี เอส เอ ดับเบิลยู ดี ซี วี ที สองพันยี่สิบหก นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยค่ะ Japan Quality ของแท้เลยนะคะ โดดเด่นทั้งเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยนะคะ และเทคโนโลยีการขับขี่ ช่วยลดทั้ง noise vibration นะคะ แล้วก็ harshness ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะสุกี้จะพาชมรถด้านนอกกันก่อนนะคะ ว่ามีเพิ่มเติมอะไรจากรุ่นเดิมบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอนนะคะ ขนาด สองจุดห้า ลิตร พร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แปด สปีด ที่ถูกปรับปรุงมาใหม่ด้วยนะคะ พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า เพิ่มมาจากรุ่นก่อนหน้าถึง ยี่สิบเก้า แรงม้าเลยนะคะ และแรงบิดค่ะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร เพิ่มมาจากรุ่นก่อนหน้าถึง ห้าสิบเอ็ด นิวตันเมตรเลยค่ะ การจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection นะคะ และมีเพจ Headlight Max เป็น test drive มาเรียบร้อยแล้ว วิ่งเฉลี่ยที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดแอร์นั่งสองคนนะคะ อัตราสิ้นเปลืองทำได้อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ซึ่งรถขับสี่ตลอดเวลาและเครื่อง สองจุดห้า กินน้ำมันได้ขนาดนี้ถือว่าประหยัดมากๆแล้วค่ะ ไปดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ หมุนตามพวงมาลัยและปรับสูงตามอัตโนมัติได้เลยค่ะ กระจังหน้าแบบใหม่สุดพรีเมียมออกแบบผสมผสานระหว่างอเมริกันและญี่ปุ่นค่ะ ฝากระโปรงเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอย มีวัสดุซับเสียงภายในห้องเครื่องค่ะ วัสดุซับเสียงรอบคันและกาวเชื่อมรอยต่อตัวถังเพิ่มจาก แปด เมตรเป็น ยี่สิบเจ็ด เมตรด้วยกันค่ะ Full Inner Frame โครงสร้างแบบ สอง ชั้นแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ Pop-up ฉีดล้างไฟหน้ายังมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ไฟ Cornering Lamp แอล อี ดี เพิ่มทัศนวิสัยเวลาเลี้ยวในที่มืดด้วยค่ะ ล้อแม็กสุดเท่ลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว ซุ้มล้อทรงหกเหลี่ยมสไตล์อเมริกัน มาพร้อมกับรูระบายลมและครีบควบคุมลมตามหลักพลศาสตร์ และการตกแต่งรอบคันอย่างลงตัวที่สุดค่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนมาพร้อมกับ Enhanced EyeSight สี่จุดศูนย์ ปลอดภัยมากกว่าเดิม เป็น EyeSight สี่จุดศูนย์ ที่ถูกปรับปรุงมาใหม่ค่ะ จากที่ปลอดภัยอยู่แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะมีกล้องมุมมองกว้าง Wide Angle Monocular เพิ่มเข้ามาอีกทำให้มุมมองกว้างขึ้นอีกนะคะ นี่แหละค่ะยิ่งกว่าเทพสามตามาดลใจอีกราวหลังคาสุดพรีเมียม low profile ไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียว แต่ยังช่วยลดเสียงอีกด้วยนะคะ พร้อมทั้งยังรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม หลังคาเก็บเสียงด้วยวัสดุ High Damping Plastic ด้วยค่ะ แม้แต่กระจกด้านหลังนะคะ ยังปรับให้ต่ำลงถึง สี่สิบมิลลิเมตรด้วยกันนะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นค่ะ โลโก้ Symmetrical All Wheel Drive ที่เสาดีไม่ใช่แค่ความสวยงามนะคะ แต่มาควบคุมทิศทางลมด้วยค่ะ Oh my god มาดูไฟท้ายกันบ้างนะคะ ถูกออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ สวยงามตัดกับสีใหม่ของเราด้วยนะคะ River Rock Pearl ค่ะ Subaru Forester เราจะพลาดคุยเรื่องนี้กันไม่ได้เลยนะคะ กับ ground clearance ถึง สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะคะ พร้อมลุยน้ำได้ถึง ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ Subaru Forester ดี เอ็น ไนน์ ใหม่ล่าสุดนะคะ มาพร้อมประตูท้ายไฟฟ้า Kick Sensor ด้วยระบบเรดาร์นะคะ ซึ่งเราจะฝังเอาไว้ภายในกันชนด้านหลังนะคะ เวลาเราไปลุยป่าลุยเขาเราไม่ต้องกลัวเลยว่าระบบเรดาร์จะมีปัญหานะคะ เพราะเราได้ฝังเอาไว้ในกันชนเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝาท้ายเปิดสูงขึ้นอีก ส สามสิบมิลลิเมตรด้วยนะคะ ลุยได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ พร้อมทั้งยังมีระบบกันหนีบอีกด้วยค่ะ วิศวกรซูบารุเขาใส่ใจจริงๆเลยนะคะ ปรับกระจกให้หนาขึ้นจาก สี่มิลลิเมตรเป็น ห้ามิลลิเมตรค่ะ ซับเสียงได้ดียิ่งขึ้นทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเงียบขึ้นค่ะ กระจกมองข้าง spherical นะคะ ขยายมุมมองให้กว้างขึ้นค่ะ พร้อมปรับฐานกระจกเนี่ยให้ลู่ลมตามหลักพลศาสตร์มากขึ้นค่ะ เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวภายนอกนะคะ เดี๋ยวสุกี้จะมารีวิวภายในให้ชมกันนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากรุ่นเดิมบ้างนะคะ ติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ อี พี ที่สองค่ะ